ตื่นมาพร้อมกับความสดชื่นวันหยุดวันเสาร์วันนี้ครับมาดูข่าวนี้ครับทางด้านของอามัดเยโร่ครับก็ได้สูญเสียคนในครอบครัวต้องกลับไปร่วมงานพิธีที่บ้านเกิดครับและวันนี้ครับทางด้านของแมนยูจะไม่มีชื่อทางด้านของอามัดเยโร่มาดูครับว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรครับเพื่อนพี่อย่าลืมเม้นมาพูดคุยกันอย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเต้วางบอลด้วยนะครับ และทางด้านของมาเซอุยก็เหมือนกันครับโอ้โหเจ็บยาวก็พักฟื้นอีกนานเลยครับต้องขาดหายวันนี้ไม่มีชื่อไปเยือนพึ่งแน่นอนครับ มาดูการคาดการณ์ของผมครับผู้เล่นสิบเอ็ดคนนี้ครับที่จะไปเยือนทางด้านของแบรนฟอร์ดในเย็นวันนี้ครับหกโมงครึ่งครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอมโมโมคุนย่าเชโก้เนี่ยสามประสานในแดนหน้าครับกองกลางรวมถึงอูกาเต้บูโน่และลูกชอครับดอกูครับกองหลังนะครับสามคนก็แม็กควายเดลิกนะฮะโยโรครับโอ้โหนะแล้วก็ผู้รักษาประตูครับคนเดิมครับแบยีดีนะโอ้สิบเอ็ดคนนี้ครับก็คาดการณ์นะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบอีกทีนะครับหรือว่ายังไงก็ติดตามผมไว้แล้วกันนะครับช่องของผมเต้วางบอลนะครับ ก็ร่วมทายนะครับผลมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับว่าจะจบสกอร์เท่าไหร่นะครับถ้าใครทายถูกอาจจะมีของขวัญของรางวัลให้นะครับถ้าใครทายถูกเป๊ะๆนะครับทุกคนนะอ่าอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเซฟคลิปนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับช่องของเต้วางบอลนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในข่าวอื่นๆต่อไปนะครับถ้าใครอยากได้มากกว่าข่าวนะครับหน้าโปรไฟล์ผมมีรายละเอียดทางเข้านะครับมารับแนวทางฟุตบอลอ่าแล้วก็ดูฟุตบอลฟรีกับผมได้เลยนะครับทุกคู่ทุกสนามนะครับทุกลีกเลยนะครับอย่าลืมนะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนพี่ดูบอลอย่างมีความสุขรวยๆเฮงๆไปกับผมเต้วางบอลนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ